ดวงชะตาเดือนเมษายน 2566 ของชาวลัคนาราศีเมษ การเงิน เรื่องการเงินดูเหมือนนิ่งๆ มีรายจ่ายจุกจิกเข้ามามาก การงาน การงานมีเรื่องให้ทำมาก งานเยอะ ความสุขในการทำงานดูน้อยลง เรื่องความรัก คนมีคู่การพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ มักจะเอาแต่ใจตนเอง ทำให้ความรักลดน้อยลง โชคลาภ สบายสบายไม่มี อยากได้ลาภก็ต้องเหนื่อยแรงแลกมา การเสี่ยงไม่แนะนำ ลัคนาราศีพฤษภ การเงิน การเงินผันผวนไม่ค่อยแน่นอน การเงินกว่าจะได้มาค่อนข้างเหนื่อย งาน งานที่รับผิดชอบ ค่อนข้างเหนื่อย ปัญหาเยอะ อยากให้งานออกมาดี ต้องเหนื่อยอดทนทุ่มเทจึงจะสำเร็จ ความรัก ความรักคนมีคู่ ความรักยังดูนิ่งๆ ไม่ดีไม่เสีย มีความเข้าใจกันดี โชคลาภมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การเสี่ยงโชคเสี่ยงได้พอมีลุ้น ลัคนาราศีมิถุน การเงิน การเงินดี มีกินมีใช้อยู่ได้ถึงแม้จะไม่ได้เท่าที่หวัง การงาน การงานดี มีงานให้รับผิดชอบมากขึ้น รวมถึงอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและให้โอกาส ความรัก ความรักคนมีคู่มักเอาแต่ใจ พูดคุยกันไม่ลงตัว ทำให้ความรักดูน้อยลง โชคลาภ โชคลาภมีโอกาสได้เงินก้อน แม้จะไม่ใหญ่นัก ใครที่คิดเสี่ยงก็พอมีลุ้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ การเงิน การเงินรายได้หาได้น้อยกว่าที่ตั้งใจ รวมถึงมีรายจ่ายเข้ามาทำให้เกิดความกังวล การงาน สภาวะการงานที่ทำอยู่ยังไม่เสียหาย แต่ชาวกรกฎจะรู้สึกเหมือนการทำงานที่เป็นอยู่ไม่ค่อยดีนัก ความรัก ความรักมีเรื่องที่พูดคุยกันไม่เข้าใจ เกิดจากความเอาแต่ใจส่งผลให้รู้สึกเหมือนรักกันน้อยลง โชคลาภ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดเสี่ยงยังไม่แนะนำ ชาวลัคนาราศีสิงห์ การเงิน มีเรื่องให้บริหารหลายสิ่ง ทั้งรายจ่ายที่จำเป็นรวมถึงรายได้ยังนิ่งๆ โดยรวมการเงินพอไปได้ การงาน การงานที่ต้องรับผิดชอบดูแลช่วงนี้ยังนิ่งๆ เป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่ดีไม่เสีย ความรัก เรื่องความรักคนมีคู่รู้สึกไม่ค่อยดี มันเบื่อมันเซ็ง อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ดูแลความรักให้ดี โชคลาภ โชคลาภไม่เด่นชัด แต่ถ้าอยากเสี่ยงลองดูเลขรถเลย ราศีกัน การเงิน การเงินค่อนข้างหนัก มีปัญหา มีรายจ่ายเข้ามามาก จนเหนื่อย ขอให้มีสติ ตั้งสติเตรียมรับมือ งาน การงานที่ต้องรับผิดชอบดูแล มีความผันผวน ปรวนแปร ปัญหายุ่งยาก อยากผ่านไปให้ได้ก็ต้องนิ่งไตร่ตรอง แล้วลงมือแก้ปัญหา ความรัก ความรักคนมีคู่ ความรักดูดี มีความเข้าใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ โชค ใครที่เดินทางไกลอย่าลืมลองซื้อสลากไว้สักใบพอได้ลุ้น ลัคนาราศีตุล การเงิน การเงินในช่วงนี้พออยู่ได้ไม่ถึงกับเสียหาย มีรายจ่ายเข้ามาก็เป็นเรื่องจำเป็นมีเหตุผล การงาน เรื่องการงานที่รับผิดชอบดูแล งานในหน้าที่ไม่มีปัญหา ควรระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า พูดคุยกันให้ชัดเจนและมีเหตุผล ความรัก ความรัก มีความเอาแต่ใจค่อนข้างมาก การพูดคุยกันบางทีก็ตรงเกินไป รวมถึงความรู้สึกว่ารักของเราดูลดน้อยลง คิดไม่ออกใจเย็นๆ พูดเพราะๆ เรารักกัน โชคลาภ โชคลาภประเภทลาภลอยไม่มี ใครที่คิดอยากลงทุนลงแรงหาทรัพย์ทำได้แต่เหนื่อยหน่อย ราศีพิจิก การเงิน การเงินในช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายมาก บางอย่างต้องใช้แบบฉุกละหุก รีบร้อนไม่ทันตั้งตัว ควรวางแผนเก็บเงินสำรองเผื่อไว้ การงาน สภาวะการงานอาจมีปัญหามารบกวน อาจเกิดจากการใช้คำพูดที่รุนแรงไม่ได้สนใจใคร รวมถึงมีปัญหาที่บ้านมารบกวนจิตใจขณะทำงาน ขอให้มีสติในการใช้คำพูด ความรัก เรื่องความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่ หรือชอบพอใคร คนที่มีคู่ต้องมีสติดูแลแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ให้ดี โชคลาภ โชคลาภมีเกณฑ์ได้ทำสิ่งใหม่ๆร่วมกับผู้ใหญ่ ใครคิดเสี่ยงก็ลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ราศีธนู การเงินยังดูนิ่งๆเรื่อยๆไม่มีปัญหา ยังคงต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายตามใจ ถ้ามากไปจะทำให้ความสุขเรื่องการเงินลดลง การงาน สภาวะการงานที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ในช่วงนี้จะดูยุ่งๆ งานเยอะ รวมถึงมีเรื่องต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ดีขึ้น และใครที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ความรัก ความรักคนที่มีคู่จะมีความรู้สึกบางครั้งอึดอัดมีปัญหาบางครั้งก็ดีไม่แน่นอน ความรักผันผวนต้องใจเย็นๆ โชคลาภ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดเสี่ยงไม่แนะนำ ราศีมังกร การเงิน การเงินค่อนข้างมีปัญหาคิดมากกังวลใจ ค่อยๆตั้งสติคิดหาทางแก้ไขทุกปัญหามีทางออก การงาน สภาพการทำงานโดยรวมไม่มีปัญหา อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจ อย่างเช่น ค่าตอบแทน พูดคุยไม่ถูกใจบ้าง ใจเย็นๆแล้วจะดี ความรัก ความรัก คนมีคู่เข้าใจกันดี ระวังคำพูดบ้างอาจทำร้ายจิตใจกัน โชคลาภ มีเกณฑ์ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงลูกน้องบริวาร การเสี่ยงไม่แนะนำ ลัคนาราศีกุม การเงิน การเงินดี ถึงจะมีรายจ่ายเข้ามามาก ก็ยังรับได้สบายๆ การงาน การงานที่ต้องรับผิดชอบ ยังคงนิ่งๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินบ้าง ความรัก เรื่องความรักของคนที่มีคู่ ให้ดูแลตัวเองให้ดี ปัญหาความรักอาจเกิดจากเรา ที่ช่วงนี้ดูจะเครียดๆระวังเรื่องคำพูดและการเอาแต่ใจ โชคลาภ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดเสี่ยงไม่แนะนำ ลัคนาราศีมีน การเงิน การเงินยังทรงตัวพออยู่ได้ แต่อยากจะใช้จ่ายเงินให้สบายใจยังทำไม่ได้ เรื่องการงาน การงานยังเป็นแบบเรื่อยๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ระวังเรื่องเอกสารการเงินดูให้ดี ความรัก ความรักคนที่มีคู่ ความรักยังเข้าใจกันดี และในช่วงนี้ ความรักจะดูวุ่นวายนิดๆ ในภาพรวมความรักยังดี โชคลาภ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดเสี่ยงยังไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ